สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ เหมือนเช่นเคยครับ พบกันแต่ละครั้งผมก็จะนำข้อมูลคาถาดีๆ มาฝากทุกๆท่านนะครับ สำหรับในครั้งนี้ผมนำข้อมูลพระคาถาตรีเทวาของหลวงปู่สุข แห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ หลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของศิษยานุศิษย์มากมายนะครับ ท่านออกพระเครื่องหรือคาถา ออกมาให้ลูกศิษย์ลูกหาใช้มากมายนะครับ สำหรับคาถาบทนี้นะครับ เขาบอกว่าหากภาวนาคาถาบทนี้อยู่เป็นเนืองนิด แสดงว่าต้องภาวนาอยู่เป็นประจำนะครับ เป็นคาถาเพื่อ ป้องกันตัว ปัดป้องอุปัทวะอันตรายทั้งปวง ทั้งเป็นการเสริมสร้างให้มีพลังจิตสูง ผู้คนเคารพยำเกรง เป็นที่รักใคร่แก่คนทั่วไป แสวงหาลาภยศสรรเสริญและความสุขย่อมจะได้สมปรารถนา นะครับ ตามข้อมูลบอกว่า ต้องภาวนาคาถาบทนี้ อยู่เป็นประจำนะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 จากนั้นขึ้นคาถานะครับ มะอะอุอธิกะมูลัง ตรีเทวานัง มหาสาตรา มหาลาภา อุอุอะอะมะมะมันตรา อุอะสวามหามนตรา นะเมตตา มะอะอุโลเปเกเยยัง อังกาละเสวลาชิโน อีกสักครั้งนะครับ มะอะอุอะ ทิกะมูลัง ตรีเทวานัง มหาสาตรา มหาลาภา อุอุอะอะ มะมะมันตรา อุอะสวามหามนตรา นะเมตตา มะอะอุ โลเปเกเยยัง อังกาละเสวลาชิโน ท่านจะท่อง1จบ3จบ9จบ หรือจะภาวนาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ เพราะว่า ตามข้อมูลแล้วบอกว่าให้ภาวนาอยู่เป็นเนืองนิดก็แปลว่าต้องภาวนาอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับคาถาจึงจะได้ผลนะครับ และผมบอกไว้เสมอนะครับท้ายๆบทของคาถาที่ผมนำมาเป็นข้อมูลให้นี้นะครับ ท่านจะใช้คาถาให้ได้ผลนั้นท่านต้องเป็นคนดีนะครับ เป็นคนดีมีศีลธรรม คิดดีพูดดีทำดี ต้องถือศีลห้านะครับ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพเครื่องดองของเมา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งหลายทั้งปวง รวมแล้วจึงจะเรียกว่าเป็นการถือศีลห้า แล้วศีลก็จะคุ้มครองเรา คาถาที่ใช้ก็จะได้ผล อีกทั้งก็ต้องประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีที่งาม อริยธรรมที่ถูกที่ต้องที่ควรนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงจึงจะเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม คาถาที่ใช้จึงจะได้ผลนะครับ หลายท่านถามมาว่าใช้แล้วไม่ได้ผลก็ต้องกลับไปถามตัวท่านเองว่า ท่านมีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ไหม มีความตั้งใจจริงไหม มีการถือศีลห้าไหม เป็นคนดีมีศีลธรรมไหม คิดดีพูดดีทำดีไหม ต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นพื้นฐานของการใช้คาถานะครับ ครูบาอาจารย์ท่านออกคาถามาเพื่อให้คาถาคุ้มครองคนดีนะครับ ท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คาถาจึงจะคุ้มครองท่านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บุญรักษาพระคุ้มครอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ